สวัสดีเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายมองมาเฮ็ดหยังวะติ ยายมองมาจอบต้นผักหวาน หลังบ้านพ่อยายมองเด้อจ้ะ ว่าเขาเริ่มสุกหรือยัง เพราะว่าถ้าเขาสุกแล้วยายมองสิเอาไปกาไว้ปลูกหน้าฝนนี่เนาะจ้ะพี่น้อง ต้นน้อยๆเด้อจ้ะพี่น้อง ผักหวานที่เขามีหมาก เขาเป็นผักหวานตัวเมียเด้อจ้ะ อันนี้เขาก็สิทยอยสุก เนี่ย อีกบ่บ่นานเกินรอจ้ะพี่น้องยายมองว่าประมาณเดือนหนึ่งนี่ล่ะ ต้นน้อยๆแต่ว่าดกแฮงเลยจ้ะพี่น้อง นี่ สิได้ผักหวานไปปลูกแล้วจ้ะพี่น้อง วิธีปลูกก็ง่ายง่ายผักหวานขออย่างเดียวอย่าให้มีไก่มีหมามาเขี่ยเนาะจ้ะ นี่เขาก็เริ่มสุก เป็นช่วงๆช่วงๆแล้วจ้ะพี่น้องเมืองต้นเขาเลยจ้ะพี่น้องประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวมองก็มาจอบเรื่อยๆเพราะว่า พอเขาสุกปุ๊บ เฮาก็สิได้เอาไปกาลงถุงดำ เฮาก็สิได้พันธุ์ผักหวานไปปลูกนี่จ้ะพี่น้อง ว่ายายมองสิใส่ต้นดอกแคกับต้นบักตะขบเป็นพี่เลี้ยงเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง ต้นน้อยๆเองเลยจ้ะพี่น้อง เขาหมาก นี่เขาปีที่สองแล้วจ้ะ ยายมองก็สิได้หลายอยู่จ้ะ ปีที่แล้วยายมองเอาไปปลูก ไก่เคียจ้ะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้ยายมองสิเอาไปปลูกในสวนที่ยายมองอ่ะเพิ่งถมที่ไปเนาะ ก็สิปลอดจากไก่ แต่ก็ยังมีไก่แอบอยู่จ้ะพี่น้อง มึงมึงมึง โอ้ยว่าบ่ดกก็ดกถือว่าโอเคอยู่จ้ะ หมดสวนนี่มีต้นเดียวจ้ะนอกนั้นก็เป็นผักหวานต้นโตผู้เบิดเนาะ อ่ายายมองสิบ่ซื้อผักหวาน จากที่เขากาขายไปปลูกเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าหยังบัดตี ถ้าเฮากาเองนี่คือ พอถึงเวลาปลูกนี่เฮาสิรู้เลยเฮาสิต้องอ่า อ่าเอาไปปลูกช่วงที่รากเขาบ่ทันได้ใหญ่บ่ทันได้ขดเนาะจ้ะ เพราะว่ารากผักหวานนี่ ถ้าเฮาไปเบิ่งตามร้านขายนี่ เขาสิมีอายุเกินปลูกแล้วเดะจ้ะเวลาปลูกเขาก็สิบ่ไปบ่มาบ่ใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ ก่อนปลูกผักหวานเฮาก็ ปลูกต้นไม้พี่เลี้ยงเขาก่อนเนาะจ้ะบ่ว่าสิเป็นต้นบักขามป้อม ต้นดอกแคหรือต้นตะกบเนาะจ้ะพี่น้อง หรือบ้านมองเอิ้นต้นบักตะกบภาษาไทยก็คือสิเอิ้นตะขบเนาะจ้ะ แล้วก็ ตะขบที่เป็นพี่เลี้ยงผักหวานน่ะ อยู่ในสวนมองหลายหลายเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายมองสิพาไปเบิ่ง ว่าต้นตะขบตอนเขาเป็นต้นน้อยๆนี่ เขาเป็นต้นจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้อง ออนซอนยอดผักหวานบ่จ้ะ งามอีหลีจ้ะ ใบผักหวานนี่เขาสิเงามัน คือถ้าเขาสุขภาพดีเขาสิเงามันแรงเลยจ้ะพี่น้อง อือ ต้นผักหวานที่เห็นอยู่นี่ เขาเป็นไหลของต้นนี่เด้จ้ะพี่น้อง นี่คือต้นแม่เขาจ้ะ ต้นแม่เขาสิสูงแรง สูงสูงอีหลีจ้ะพี่น้อง เบิ่ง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  แนมบ่ชัดดอกเพราะว่า อ่า พระอาทิตย์ส่อง เบิ่งพี่น้อง ต้นเขาสมบูรณ์ ใบเขาสิมันเงางามแรงจ้ะพี่น้อง สิต้นน้อยต้นใหญ่ก็งามจ้ะ นี่ข้างๆกันนะ ใบเขาเงางามแรงจ้ะพี่น้อง ยอดที่เห็นนี่เขาเอิ้นยอดฮ่องเต้เลยจ้ะพี่น้อง เบิ่ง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  ฮ่องเต้ <laughs> เหนือกว่าฮองเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง ใบเขาสิงาม กรอบหนามันเงาแรงเลยจ้ะ เพราะว่า เขาสมบูรณ์เนาะ ถ้าต้นเขาสมบูรณ์เบิ่งใบเขาจ้ะพี่น้อง งามอีหลี เบิ่งจ้ะพี่น้อง งามคัก ใบใหญ่ ใบงาม เบิ่งยอดเขาเลยจ้ะพี่น้อง มึงเขาแตกกิ่งตั้งแต่อยู่ ติดเลี่ยดินเลยเด้จ้ะ ตำเตี้ยเลี่ยดินเลยได้กิ่งเขาจ้ะพี่น้อง งามแฮง ต้นใดก็งามเนาะจ้ะพี่น้อง เขาสมบูรณ์แฮง มึง เบิ่งจ้ะพี่น้อง งามแฮง อู้ แตกกิ่ง แตก ต้นหลายจ้ะพี่น้อง บ้านยายมองสิใช้พี่เลี้ยงสามอย่างจ้ะ ต้นแค บักขามเทศ แล้วก็ต้นตะขบจ้ะพี่น้อง กิ่งใดงาใดก็งามจ้ะพี่น้อง นี่คือเวลาตัดออก เขาก็สิค่อยๆแตกออกนะจ๊ะ พาเลาะ ป่าผักหวานหลังบ้านนะจ๊ะพี่น้อง สวยงาม มีแต่ยอดโดอัวเนาะจ้ะพี่น้อง มึง ยอดโดอัวงามๆเลย สวยจริงๆ อันซ้อนก็จะมองบ่จ้ะพี่น้อง มีแต่ยอดอัวๆโอ้ สวยงาม อลามช่ำ มื้อนี้เอาต้นทุเรียนมาให้พ่อกะเลาะสวนผักหวานนำจ้ะพี่น้อง สิ่งที่เห็นนี่คือตัดให้เขาต้นต่ำต้นเตี้ยจ้ะ เพราะว่าเขาสูงแรงนะจ้ะพี่น้อง ยอดฮ่องเต้เด้อจ้ะพี่น้อง ยอดฮ่องเต้ <laughs> ฮ่องเต้ฮ่องเต้ ไปทางใดก็เจอแต่ฮ่องเต้นะจ้ะพี่น้อง เห็นที่เห็นต้อๆนี่เป็นต้อผักหวานเด้จ้ะพี่น้อง เออ อันนี้ที่ต้นใหญ่ๆนี่ก็แม่นจ้ะ แม่นต้อผักหวานทั้งหมดจ้ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวเขาก็ออกมาเนาะ ใต้ต้นบักป้างนี่ก็เป็นผักหวานจ้ะพี่น้อง เออ อันนี้บ่แม่นผักหวานจ้ะ ผักแป้น แนวผักแป้น พันธุ์ผักแป้นจ้ะพี่น้อง นี่เด้อจ้ะพี่น้อง ต้นบักตะคบพี่เลี้ยงผักหวาน ยายมอง เนี่ยจ้ะ ต้นน้อยๆก็สิเป็นจั่งซี้จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ต้นบักตะคบ เขาสิใหญ่เร็วเลยจ้ะพี่พี่น้อง ยายมองต้องเคลียร์ออกจากต้นผักแป้นยายมอง นี่จ้ะพี่น้อง ต้นบักตะคบนี่ เป็นพี่เลี้ยงผักหวานได้ดีหลายจ้ะพี่น้อง ยายมองต้องเคลียร์ออก พอเอามาปลูกแล้วเขาสิใหญ่ไวจ้ะพี่น้อง ยายมองสิต้องตัดออกนำ แล้วก็ต้นตะขบนี่เขามีคุณสมบัติพิเศษเด้อจ้ะ พี่น้องเห็นใบเขาบ่จ้ะ ใบเขาสิมีลักษณะเหนียว ผู้ใดปลูกไว้หน้าบ้านสิเป็นฮ่มอย่างดีแล้วก็ดักฝุ่น ดักฝุ่น อ่า ที่เขามาจากถนนน่ะได้ดีจ้ะ ฝุ่นเฮ็ดให้ฝุ่นบ่เข้าบ้าน